สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราตัวแทนชั้นป .5 จะมานำเสนอแนวทางการคัดแยกขยะของโรงเรียนบ้านจานทุ่ง โดยใช้หลัก 3RS ค่ะ
หลัก 3RS มีดังนี้ 1. Reduce คือการลดใช้ขยะให้น้อยที่สุด 2. Reuse คือการนำขยะมาใช้ซ้ำ เช่น ถุงพลาสติก ถุงผ้า 3. Recycle คือการแปรรูป เช่น ตะกร้า พลาสติก ถังน้ำ ทางโรงเรียนเราได้นำขยะไปขาย ต่อไปนี้น้องๆจะได้เรียนรู้ถังขยะที่อยู่ในโรงเรียนเราดังนี้
1. ถังขยะสีน้ำเงิน คือถังขยะทั่วไป ขยะที่นำมาทิ้ง เช่น ถุงพลาสติก โฟม และฟอยล์ที่เปื้อนอาหารเป็นต้น
2. ถังขยะสีแดง คือขยะอันตราย ขยะที่จะนำมาทิ้งคือ สเปรย์ หลอดไฟ ไฟฉาย เป็นต้น 3. ขยะถังสีเหลือง คือขยะรีไซเคิล ขยะที่จะนำมาทิ้งได้แก่ ขวดพลาสติก โลหะ กระดาษ เป็นต้น
4. ถังขยะสีเขียว คือถังขยะเปียก ขยะที่จะนำมาทิ้งคือ ผัก ผลไม้ พืช เศษอาหาร ใบไม้ เป็นต้น
ต่อไปจะให้น้องๆคัดแยกขยะ ลองดูว่าน้องๆจะคัดแยกขยะถูกหรือไม่ พ อมหรือยัง พร้อมแล้ว งั้นไปกันเลย พอเราคัดแยกขยะเสร็จเราก็ต้องมาล้างมือเพื่อป้องกันโรคโดยเฉพาะโรคโควิด-19 เรามาดูขั้นตอนกันเลย ใส่สบู่ก่อนไหมคะ ขั้นตอนที่ 1 ฝ่ามือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือ ขั้นตอนที่ 3 นิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 4 หลังนิ้วถูซอกหลังนิ้วถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ถูแม่โป้งด้วยฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 6 เกา ขั้นตอนที่ 7 ถูข้อมือ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำค่ะ นี้ขั้นตอนในการล้างมือก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารสด กับคุณพ่อแสงเสริมทองภูค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมมีดังนี้ น้ำ 15 ลิตร น้ำตาล 1 กิโล เศษอาหาร 3 กิโล
และขั้นตอนที่ 3 ก็นำขยะเปียกเทลงในถังค่ะ
หลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วทิ้งไว้ประมาณ 6 สัปดาห์ และมาดูสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โรงเรียนบ้านจานทุ่งขอขอบคุณค่ะ เอ